สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับมาลิแล้วนะคะ วันนี้มาลิจะพามารีวิว Wildtrak ตัวนี้นะคะ Wildtrak ตัวนี้เป็น Wildtrak ขับ 2 นะคะ ราคารถนะคะ ตัวนี้เป็น Wildtrak Roller นะคะ ราคารถอยู่ที่ 159,000 บาทนะคะ เป็นรถเปล่านะคะ ตัวนี้จะมี roller ในตัวนะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่อยากได้ roller นะคะ ขับ 2 จะอยู่ที่ 129,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Wildtrak ตัวนี้ นาริแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ด้านหน้านะคะที่เห็นเด่นชัดเลยคือ กระจังหน้า Raptor นะคะ เป็นกระจังหน้าใหญ่นะคะ เราสามารถเปลี่ยนสีตัวอักษรได้นะคะ เราจะเอาสีไหนก็เราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ แล้วก็ที่เห็นเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือกันชนหน้านะคะ เป็นของ Hamer นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นกันชนหน้า Hamer นะคะ มาพร้อมห่วงแดงห่วงลากจูง2ห่วงด้านหน้านะคะ แล้วก็มีแท้งด้านล่างด้วยนะคะ เป็นแท้งสีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะ สำหรับกันชนด้านหน้านะคะ เราจะมีไฟมาให้นะคะ ตัวนี้นะคะมากับกันชนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาริทำการเปลี่ยนเป็นไฟหน้าให้กับลูกค้านะคะ เป็นไฟหน้ามัสแตงนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นขีด3ขีดอย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะทำจากโคมไฟหน้าเดิมนะคะ แต่ดัดแปลงเป็นไฟมัสแตงนะคะ ตัวนี้ ก็ฝากระโปรงได้ทำการเปลี่ยนใส่สกู๊ปทรงแรดนะคะ ตัวนี้ แรดตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าต้องการสีแบบไหนก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ภายนอกนะคะ body นะคะ ตัวนี้เป็น body ตัวเดียวกับ Raptor นะคะ ตัวนี้เป็น body Raptor นะคะ ลูกค้าจะดูโปร่งนะคะ ด้านข้าง โปร่งขึ้นมานะคะ ตัวนี้ <laughs> เนาะ เดี๋ยวตากล้องแพนมาด้านข้างนิดนึงค่ะ ดูด้านข้างนะคะ ดูโปร่งเหมือนทรงตัว Raptor เลยค่ะ ไม่ต้องซื้อ Raptor ก็สามารถออกรถได้เหมือน Raptor นะคะ ราคาก็น้อยลงมานิดนึง นะคะ เดี๋ยวดูด้านข้างนะคะล้อนะคะ ตัวนี้เป็นล้อ Fuel นะคะ เป็นแม็กของ Fuel เป็นล้อของ BF นะคะ ตัวนี้เป็นขอบ 20 นะคะ ลูกค้า ด้านข้างนะคะ เราทำการใส่กาบข้างให้กับลูกค้าด้วย เป็นกาบข้างอย่างนี้นะคะ ค่ะ ใส่เบ้ารองมือจับตรงนี้นะคะ เพื่อการรอยขีดข่วนนะคะของลูกค้านะคะ มาดูด้านหลังกันนะคะ ในชุดF150 Wide Body นะคะ ตัวนี้นะคะ Wide Body Raptor นะคะ ตัวนี้ มันจะดูมีได้ทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังเลยนะคะ ตัวนี้ ข้างหลังดูโปร่งนะคะ มันจะไม่เหมือนชุดแต่งทั่วไปนะคะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ เราทำการใส่ที่ครอบไฟให้ด้วยนะคะ ใช่ไหมเปลี่ยนไฟให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ใส่เป็นที่ครอบไฟแบบรมดำนะคะ ฝาท้ายนะคะ เราก็ทำการ ติดเปลี่ยนให้ลูกค้าด้วยนะคะ เป็น เขาเรียกว่าอะไร ครอบฝาท้ายนะคะ เป็นตัวอักษรฟอร์ดใหญ่นะคะ ตัวนี้ สำหรับ Wildtrak ตัวนี้เขาจะมีกล้องให้ด้านหลังอยู่แล้วนะคะ เป็นกล้อง ถอยจอด เราก็จะมองผ่านหน้าจอด้านหน้าได้นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับกันชนท้ายนะคะ เป็นของแฮมเมอร์นะคะ แล้วก็มีห่วงแดง2ห่วงเหมือนกันนะคะ เหมือนด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ให้4จุดเหมือนเดิมนะคะ ติดเซ็นเซอร์ให้เหมือนเดิม โอเค ตัวนี้ได้ทำการเปลี่ยนท่อให้กับลูกค้าด้วยนะคะ <laughs> ไม่มีคนสตาร์ท
ไปเลยตัดเลย
เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังกันนะคะ สักครู่นะคะ
กดหนักๆเลยกดหนักๆ เอ็มมานี่มานี่มา
<laughs> กดยังไงวะ
กดให้ หามุมท่อ
ไอ้ถ่ายอยู่แล้วใช่ไหม
หาอยู่
อ่า โอเค
ปิดข้างหลัง
โอเคค่ะ ลูกค้าได้ยินเสียงท่อไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะมากๆเลย แต่ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากจะ แต่งชุด Wide Body Raptor แบบนี้นะคะ สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดกับมาริได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาริจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับมาริด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะบ๊ายบาย